เอ๊ะ แล้วท่านอาจารย์ล่ะ ข้าอยู่นี่ น่าอายจริงๆ สนามรบนอกดินแดนนี่มีการจำกัดเรื่องระดับพลังด้วย ต้องมีระดับจักรพรรดิเท่านั้น งั้นข้ามีแต่ต้องทะลวงผ่านลูกเดียว ระบบแจ้งเตือน ท่านได้ทะลวงผ่านเข้าสู่ระดับจักรพรรดิสำเร็จ ระบบแจ้งเตือน ผู้ใช้ระบบสามารถเข้าสู่สนามรบนอกดินแดนได้แล้ว ผู้เข้าแข่งขันต่อสู้จะถูกมอบหมายให้ไปยังค่ายกองกำลังต่างๆ ทันที และต้องปฏิบัติตามกฎด้วย และพวกเขาต้องทำการต่อสู้กับค่ายกองกำลังอื่นๆ ซึ่งเป็นสถานที่เต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม ในโหดเหี้ยมอีกทีหนึ่ง คะแนนจากการแข่งขันต่อสู้ คะแนนที่ได้รับจากสนามรบนอกดินแดนสามารถแลกเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์และอย่างอื่นได้ จะมีคะแนนเริ่มต้นให้ และคะแนนจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อมีการฆ่าศัตรูได้ ถ้าเป็นชีวิตของข้าก่อนหน้านี้ไม่มีทางทะลวงผ่านระดับไปได้ ต่อให้ฝึกฝนหนักแค่ไหนก็ตาม กฎของการแข่งขันจะถูกส่งต่อให้ทุกคน ดูเหมือนว่า หลังจากนี้จะถูกบังคับให้แยกไปยังค่ายกองกำลังต่างๆ ของสนามรบนอกดินแดน พวกเจ้าจำเอาไว้ให้ดี เมื่อทุกคนแยกย้ายกันแล้วให้เก็บแผ่นหยกตัวเองเอาไว้ให้ดี และหากพบศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเจ้า ให้ทำเครื่องหมายตำแหน่งเอาไว้ ได้ค่ะ ค่ายหมาป่าแห่งความโลภ หัวหน้า ดูเหมือนมีคนมาเพิ่มใหม่อีกคนแล้วนะ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าคนผิวบอบบางนี่ ช่างโชคร้าย แค่ไหนที่ถูกมอบหมายให้มาค่ายของพวกเรา ดูเหมือนคะแนนเมื่อเริ่มต่อสู้ของข้าคือ 300,000 คะแนน ถือว่าค่อนข้างเยอะใช้ได้ น้องชาย เจ้าเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกสินะ มันค่อนข้างอันตรายมาก ให้พี่ชายอย่างข้าช่วยแนะนำให้ไหมล่ะ 300,000 คะแนน นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าเข้ามาสู่สนามรบนอกดินแดนใช่ไหม กฎของสนามรบนอกดินแดนมีอยู่ข้อหนึ่ง คือคนในค่ายสามารถฆ่ากันเองได้ เพียงแต่คะแนนต่อสู้จะหายไปเท่านั้น และจะไม่ถูกโอนย้ายคะแนนไป ตามที่ระบบบอกไว้คือ ยังมีช่องโหว่ที่สามารถเอาเปรียบได้คือ ให้คนฝ่ายเดียวกันสามารถฆ่าคนฝ่ายเดียวกัน เพื่อให้คนนอกเป็นฝ่ายชนะได้ พวกข้ามากันสี่คน แต่ข้าเป็นคนเดียวที่ได้มอบหมายให้มาที่นี่ 8 ใน 10 ส่วน เจ้าหนุ่มนี่คงเป็นศิษย์หลักที่ได้รับการฝึกฝนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่มีทรัพยากรการบ่มเพาะมากมาย แต่เป็นพวกไร้ประสบการณ์ เจ้าหนุ่มนี่คงไม่ต่างอะไรจากเนื้อติดมันชิ้นใหญ่เลย เจ้าเห็นไหมว่ามีหอคอยสีดำตั้งตระหง่านอยู่ทั่วสนามรบนอกดินแดน และหอคอยสีดำที่อยู่ตรงนี้คือของพวกเรา แผ่นหินรายชื่ออันด้านซ้ายคือรายชื่อนักฆ่าเทพเจ้า ส่วนอีกแผ่นหินรายชื่อคือรายชื่อผู้มีคะแนนสะสมมากที่สุด และใครที่ได้อยู่อันดับต้นๆ คือผู้แข็งแกร่งที่สุดในสนามรบนอกดินแดน หลัวเสวี่ยไม่เพียงจะติด1 ใน 12 อันดับแรกของรายชื่อผู้ที่มีคะแนนสะสมมากที่สุด แต่ชื่อของนางยังมีอยู่ในรายชื่อนักฆ่าเทพเจ้าด้วย ฝีมือตอนนี้ของนางอยู่ระดับไหนแล้วนะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่นางเลือกมาฝึกฝนตนเองที่นี่